สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด ได้ก่อตั้งมาแล้ว สามสิบห้า ปี โดยมีพลตรีบุญเปรียบเกิดชูชื่น เป็นประธานกรรมการคนแรก และพันโทสวัสดิ์ชัยสารเป็นผู้จัดการคนแรก ปัจจุบันพลตรีสรชัดสุทธิสนเป็นประธานกรรมการ และพลตรีพิชิตวันทาเป็นผู้จัดการ องค์ประกอบของการบริหารงานสหกรณ์ประกอบด้วย สาม ส่วนใหญ่ คือ สมาชิก คณะกรรมการดำเนินการ และฝ่ายจัดการ ทั้งสามส่วนมีการดำเนินงานและความรับผิดชอบสอดสัมพันธ์กัน สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด บริหารจัดการโดยอยู่บนรากฐานของประชาธิปไตย โดยสมาชิกทุกคนเป็นเจ้าของสหกรณ์ สมาชิกในที่ประชุมใหญ่จะเป็นผู้เลือกตั้งคณะกรรมการไม่เกิน สิบห้า คน เป็นผู้ดำเนินการ และเป็นผู้แทนสหกรณ์ในกิจการทั้งปวง เพื่อให้การดำเนินงานในสหกรณ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถให้บริการสมาชิกได้อย่างทั่วถึง คณะกรรมการจะดำเนินการจ้างผู้จัดการและเจ้าหน้าที่ในฝ่ายจัดการ มาปฏิบัติงานในสหกรณ์แทน ให้บรรลุเป้าหมายของสหกรณ์จนทำให้สมาชิกเกิดความพึงพอใจ โครงสร้างคณะกรรมการโครงสร้างฝ่ายจัดการ การดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ตามวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ มีวิธีปฏิบัติโดยกำหนดเป็นพันธกิจ ค่านิยมองค์กร สี่ ประเด็นยุทธศาสตร์ สิบเอ็ด กลยุทธ์ และ ยี่สิบห้า โครงการ การดำเนินการตามแผนกลยุทธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ โครงการ เป็นโครงการตามแผนงานประจำปี สิบเจ็ด โครงการ โครงการเพิ่มเติม สอง โครงการ และเป็นโครงการต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา หนึ่ง โครงการ ได้แก่ โครงการประเมินผลการควบคุมภายใน เป็นการประเมินผลว่ามีการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลหรือไม่ การป้องกันการทุจริต การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า โครงการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อกำหนดกรอบทิศทางและแนวทางในการพัฒนาสหกรณ์ โครงการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการกิจกรรมข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงงาน โครงการ ห้าสอ โครงการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ โครงการสหกรณ์สีขาวด้วยธรรมาภิบาล โครงการอบรมให้ความรู้การบริหารจัดการการเงินการบัญชีและธรรมาภิบาล โครงการจัดทำคู่มือธรรมาภิบาลของสหกรณ์ โครงการพัฒนาระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ โครงการอบรมพัฒนาความรู้ทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล โครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริการอย่างมืออาชีพ โครงการสำรวจความพึงพอใจของสมาชิกที่มาใช้บริการ
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกพลภักดิ์ภูแสนกล้าสังกัด ร้อยมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองนะครับ กับผมได้มาใช้บริการ สหกรณ์ ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับ เนื่องด้วยกับผมมีจุดประสงค์ที่ว่าจะซื้อที่ดินแล้วก็ ปลูกสร้างบ้านเป็นของตนเองก็เลยมาใช้บริการ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์พี่ๆผู้จัดการรองผู้จัดการแล้วก็พนักงานทุกท่าน ก็ให้ความ เอื้ออำนวย ความสะดวกอย่างเต็มที่ครับ จนกับผมก็ตอนนี้ก็ได้เงินที่เรียบร้อยแล้วกับผมก็ นำเงินส่วนนั้นไปทำที่จุดประสงค์ของผมที่จะ สร้างบ้านแล้วซื้อที่ดินเรียบร้อยครับ ขอบคุณพนักงานและก็ผู้จัดการทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
โครงการสร้างอาคารสำนักงานสหกรณ์
สวัสดีครับผมพันโทชูศักดิ์ทีทองนะครับในฐานะสมาชิกสหกรณ์ ออมทรัพย์ค่ายสรรประสิทธิประสงค์จำกัดนะครับ วันนี้นะครับผมมาดูความก้าวหน้าของสหกรณ์เรานะครับ ในโอกาสที่สหกรณ์ได้ จัดสร้างอาคารหลังใหม่นะครับซึ่งใช้งบประมาณเกือบสิบล้านบาทนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ค่าย ทุกท่านนะครับที่มา เห็นความเจริญก้าวหน้าของสหกรณ์นะครับสหกรณ์เรานี่ ถ้าเป็นคนนะครับตอนนี้อายุก็สามสิบห้าปีนะครับเราเริ่มงานตั้งแต่สองพันห้าร้อย สามสิบนะครับ ปีนี้ก็สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นเวลาสามสิบห้าปีที่เราเจริญก้าวหน้ามาด้วยดีนะครับ มีผลกำไรในการประกอบการ ทุกปีนะครับสามารถปันผลเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกนะครับและก็เป็นที่พึงพอใจของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายทุกท่านนะครับเท่าที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับซึ่งสมาชิกของเราทั้งหมดนี่ก็มีด้วยกันเกือบ สามพัน คนนะครับเราก็ได้พบปะพูดคุยกันนะครับในโอกาสที่สหกรณ์เราได้มีที่ตั้งแห่งใหม่นะครับมีอาคารอันดูดีโอโถงเป็นสง่าราศีนะครับก็ผมรู้สึกยินดีนะครับและก็ดีใจในความเจริญก้าวหน้าของสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัดในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพรทิพย์พรมมา เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน ในฐานะตัวแทนของเจ้าหน้าที่และพนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด มีความยินดียิ่งที่ได้อาคารแห่งใหม่ที่มีความมั่นคงและสวยงาม เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิก และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้บริการกับสมาชิกได้มากยิ่งขึ้น นำไปสู่การบริการอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณประธานคณะกรรมการ และฝ่ายจัดการที่ให้การสนับสนุนในการสร้างสหกรณ์แห่งใหม่ครั้งนี้ พวกเราจะตั้งใจทำงานปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของสมาชิกทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการเสริมสร้างสวัสดิการสมาชิกให้อยู่ดีมีสุข โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสหกรณ์สัญจร โครงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ อันเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแสวงหาจุดเด่น เพื่อนำมาประยุกต์พัฒนาประสิทธิภาพของสหกรณ์ให้ดียิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานของสหกรณ์ ความมั่นคงและความยั่งยืนของสหกรณ์จะเกิดขึ้นได้ต้องมีแผนกลยุทธ์ เพื่อสร้างความต่อเนื่องการพัฒนา และการสร้างความยั่งยืนให้กับสหกรณ์ และมีแผนจัดการทางด้านการเงินเพื่อสร้างความมั่นคง และสร้างความเชื่อมั่นให้กับสหกรณ์ เปรียบเทียบผลการดำเนินงานด้านการเงินในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ในด้านทุนเรือนหุ้น ทุนสำรอง เงินรับฝาก ทุนดำเนินการ เงินให้กู้ และกำไรสุทธิของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ด้านทุนสาธารณประโยชน์ ได้มอบเป็นทุนการศึกษาจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท และจัดสรรเพื่อเป็นสวัสดิการแก่สมาชิก และสาธารณประโยชน์อื่นๆ จำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ความมั่นคงของสหกรณ์เปรียบได้จากจำนวนสินทรัพย์กับหนี้สิน สินทรัพย์มีมากกว่าหนี้สิน หกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเศษ แสดงได้ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด ยังมีความมั่นคงในระดับที่ดี
สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจปกป้อง หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุบลราชธานี สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด เริ่มใช้งานโปรแกรมระบบสหกรณ์ออมทรัพย์ที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเริ่มใช้งานเต็มระบบในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และปัจจุบันใช้งานในเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์ Part T ในเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้นำระบบ Smart Member ให้สหกรณ์ใช้งาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Smart สี่ เอ็ม เพื่อให้คณะกรรมการและสมาชิกของสหกรณ์ที่ใช้งานสมาร์ทโฟน สามารถตรวจสอบข้อมูล หุ้นคงเหลือ เงินกู้คงเหลือ เงินรับฝากคงเหลือ และการค้ำประกันเงินกู้ของตนเองว่าถูกต้องหรือไม่ ปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด เป็นสหกรณ์นำร่องของการใช้งาน โครงการยกระดับโปรแกรมระบบบัญชีที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ให้รองรับการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่า National e-Payment เพื่อให้สหกรณ์มีเครื่องมือในการให้บริการสมาชิก รองรับการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบธนาคารพาณิชย์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อสมาชิกในอนาคต และเป็นวิสัยทัศน์ของคณะกรรมการที่จะนำเครื่องมือต่างๆ มาช่วยในการทำงานของสหกรณ์ ให้มีความทันสมัยและดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป กับผมในนามของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุบลราชธานี กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีความยินดีที่ได้ทำงานร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จำกัด และขอให้สหกรณ์มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป และเป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกตลอดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ